สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหนังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นเกมกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลวันนี้นะครับแดงต่อเนื่องเลยชนะนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ 2-0 นะครับจากประตูของซูเปอร์สไลน์แล้วก็แม็คอลิสเตอร์นะครับทำให้เก็บ 3 แต้มจากเกมยากแมนซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลได้แบบเต็มๆ 6 คะแนนเลยนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์นะครับกองหลัง 4 คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่อิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาร์แบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลาง 3 คนอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์จับคู่ไรอันกราเฟนแบกกองกลางตัวรุกโดมินิกสโบสไลปีกซ้ายลุยส์ดีอาร์ตปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าดิเอโกโชตานะครับวันนี้ก็เปลี่ยนทีมไม่เยอะนะครับ2ตำแหน่งพักโรเบอร์สันแล้วก็เคอร์ติสโจนแล้วใช้คอสตาซิมิคาร์กับดิเอโกโชตาลงสนามแทนสำหรับทางอาร์เนอร์สล็อตนะครับโดยเป็นการ เริ่มต้นโทษแบนนัดแรกของอาร์เนอร์สล็อตนะครับหลังที่ไปโดนใบแดงมา ในเกมเจอกับเอเวอร์ตันนะครับวันนี้ก็คุมทีมบนอัฒจันทร์นะครับแล้วให้จอห์นไฮติงก้าคุมในสนามแทนนะครับ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับวันนี้มาระบบเดียวกันเลย 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ปกองหลัง4คนแดนเบิร์นจับคู่ฟาเบียนแชร์แบ็กซ้ายลูอิสฮอลแบ็กขวาทีโน่ลิปลาเมนโตกลางรับ2คนบูโน่กิมาไรส์จับคู่ซานโดโตนาลีกลางลุกเป็นแอนโทนีกอร์ดอนปีกซ้ายโจวิลล็อกปีกขวาเจคอบเมอร์ฟี่ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นคาร์ลัมวิลสันนะครับวันนี้ทางฝั่งเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับเปลี่ยนระบบปกติจะเล่น 4-3-3 มา 4-2-3-1 เอากอร์ดอนหุบเข้าในแล้วก็วิลล็อกเล่นปีกซ้ายนะครับโดยสิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกจุดหนึ่งหลักๆก็คือการขาดหายไปของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเพิ่งมีรายงานสดๆมาเลยก่อนเกมว่าเขามีอาการบาดเจ็บเข้ามานะครับทำให้วันนี้เนี่ยโอ้โหอาวุธหนักหายไปเลยนะครับต้องใช้เป็นคาร์ลัมวิลสันศูนย์หน้าเบอร์2ลงเล่นแทนนะครับแต่นอกนั้นเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับจะขาดหลักๆอีกคนก็โจลิงตันนะครับกองกลางซึ่งเจ็บไปอยู่แล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็หายไปหลักเลย2ตำแหน่งนะครับสำหรับนิวคาสเซิลในวันนี้นะครับ เข้าสู่รูปเกมกันเลยดีกว่านะครับภาพรวมเกมวันนี้เลย90 นาทีนะครับผมก็มองว่า เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะงานสบายกว่าที่คิดเลยคล้ายๆกับวันที่เจอซิตี้เลยนะครับคือแบบวันนั้นเนี่ยใครๆคิดว่าเจอซิตี้งานต้องหนักแน่ๆนะครับแล้วที่เล่นที่เอติฮัดด้วยแต่กลายเป็นว่าซิตี้ก็จัดหมากมาพลาดเล่นกลางรับตัวเดียวนิโก้หนักไปเลยอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเล่นเกมรับแน่นแล้วสวนกลับเข้าที่พอดีก็เลยนะชนะมาได้ 2-0 นะครับวันนี้เนี่ยลักษณะคล้ายกันเลยนะครับคือ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเจองานที่หนักกว่านี้นะครับเพราะว่านิวคาสเซิลอีซักปีนี้เข้าฟอร์มมากนะครับคู่ดาวซันโวกับซาร่ากำลังมันเลยแล้วตอนช่วงที่เขาชนะติดๆกันมา 5-6 เกมติดๆกันเนี่ยโหอีซักระเบิดเลยแต่ก็ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยมันขาดไป2คนอย่างที่บอกทั้งอีซักแล้วก็โจลิงตันนะครับทำให้ ตัวผู้เล่นหายไปแล้วระบบที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยศักยภาพเนี่ยค่อนข้างจะห่างไป จากความยอดเยี่ยมในช่วงนั้นพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เป็นว่าเกมมันก็เหมือนกับ rerun อีกครั้งหนึ่งวันที่ลิเวอร์พูลไปเยือนแมนซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ร้อนๆนี้เลยคือลิเวอร์พูลครองสถานการณ์เกมได้ค่อนข้างอยู่หมัดเลยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ครองบอลมากกว่านิวคาสเซิลชัดเจนนะครับวันนี้จะเปลี่ยนบทบาทคือลิเวอร์พูลครองเกมได้แต่กลับกันวันนั้นเนี่ยคือจะเล่นเป็นเกมรับรัวๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยคือวิธีการในการครองบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยคือก็ไม่ได้เล่นเกมรุกมากนะครับคือถ้าเป็นรถมี5เกียร์นะวันนี้อยู่ที่ประมาณเกียร์2เกียร์3เท่านั้นเองนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยคือเล่นตามจังหวะไปเรื่อยๆเลยไม่ได้เร่งมากอะไรเลยนะครับ โดย ช็อตลิเวอร์พูลเนี่ยจุดที่เข้าทางอย่างหนึ่งเนี่ยคือการเข้า ขึ้นนำเร็วด้วยนะครับนาทีที่11เนี่ยเวลามันค่อนข้างดีเลยจากจังหวะที่นิวคาสเซิลเนี่ยไปเสียบอลแล้วโดนสวนกลับนะครับลิเวอร์พูลก็ขึ้นมาทางฝั่งซ้ายของลุยดิอาสนะครับได้ลากมาก่อนเปิดเข้าในแล้วก็เป็นโดมินิกสโบสไลนะครับได้ยิงลอดขาซานโดโตนาลีแล้วก็แดนเบิร์นนะครับสองหว่างขาเลยนะครับทำให้ตรงนี้เป็นประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลไปก่อน1-0นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ถือว่าประคองไปเรื่อยๆเลยนะครับโดยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยส่วนใหญ่ลิเวอร์พูลจะขึ้นทางฝั่งซ้ายของลุยดิอาสนะครับซึ่งลิปลาเมนโตก็ดูจะมีปัญหาในการรับมืออยู่ส่วนฝั่งฮอเจอซาร่าเนี่ย ถือว่ารับมือได้ดีอยู่นะครับซาร่ายังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนะครับ จนจบครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสที่เข้ากรอบจากทั้ง2ทีมเนี่ยไม่มีอีกเลยก็ว่าได้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะจืดๆหน่อยแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ค่อนข้างครอบครองสถานการณ์ไว้ได้ดีได้อยู่หมัดเลยนะครับก็เลยเป็นว่าจบครึ่งแรกไปลิเวอร์พูลก็นำ 1-0 นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับ ลิเวอร์พูลก็ยังคงครอบครองสถานการณ์ได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยไร้วี่แววที่ทางฝั่งนิวคาสเซิลจะกลับมาเลยในเกมวันนี้ว่ากันตรงๆเป็นแบบนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ย ลิเวอร์พูลเล่นไปผ่านไป1ชั่วโมงเศษๆของเกมแล้วก็มาได้ประตูฉีกหนีไปอีกนะครับซึ่งก็เกิดจากความผิดพลาดของนิวคาสเซิลที่ไปเสียกลางสนามอีกแล้วนะครับคือโดนสวน2ลูกเลยนิวที่เสียวันนี้นะครับคราวนี้เป็นโตนาลี่ที่พยายามจะจ่ายให้ลุยส์ฮอลนะครับแต่กลายเป็นว่าไปเสียโดนแม็กคาลิสเตอร์ตัดได้นะครับก่อนลากขึ้นมายาวๆฝากซาร่าแล้วซาร่าจ่ายกับแม็กคาลิสเตอร์นะครับได้ยิงเข้าไปก็เป็นลูก 2-0 นะครับเหมือนกับปิดกล่องไกลๆเลยในลูกนี้ของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ เปลี่ยนเกมเพื่อเอากักโปลงมาแทนโจต้าเพื่อเติมความสดอย่างเงี้ยนะครับแล้วราวๆ70เนี่ยก็เปลี่ยนเพื่อปิดเกมและเอนโดลงมาควอนซ่าลงมาพักเทนพักกาเฟนแบกนะครับถือว่าตาม game plan ทุกอย่างได้ดีเลยวันนี้ไม่มีอะไรผิดแผนเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยก็จะมีส่งฮาวิบานวิลเลียมโอซูล่าทิปเปียไมลี่ลองสตาฟลงมานะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยยกระดับเกมอะไรเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกไปนะครับคือ พอไม่มีอีซักแล้วมันค่อนข้างจะห่างพอสมควรเลยนะครับกับ ความหวังในการทำประตูได้กับไม่ได้นะครับแล้วยิ่งขาดโจลิงตันไปอีกกลางเนี่ยยิ่งไม่มีพลังงานเลยนะครับกลายเป็นว่านิวคาสเซิลเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับวันนี้90นาทีโอกาสยิงเข้ากรอบคือ0เลยนะครับเป็นว่าจบเกมนะครับ ลิเวอร์พูลก็ทำได้นะครับปิดด้วยการคว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ โดยสรุปสิ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกไปลิเวอร์พูลก็เนียบมากนะครับคือเหมือนวันเรือครองสถานการณ์ได้หมดเล่นง่ายเพราะนำเร็วลูก2ถูกเวลาเกมรับเนียบหลังจากนั้นนะครับ ก็เนี่ยภาพรวมมันออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนนิวคาสเซิลขาดอีซักขาดโจลิงตันก็ขาดพลังเล่นจืดๆก็ตามสภาพในวันนี้ไปสำหรับทางทัพสาลิกาในวันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดผู้เล่น11ตัวจริงเนี่ยวันนี้ถ้าให้พูดถึงลิเวอร์พูลชูโรงคนเด่นๆเนี่ยผมว่าวันนี้ก็ค่อนข้างจะภาพรวมดีกันทั้งหมดอยู่นะครับ ถ้าจะให้คนที่เหลื่อมกว่าเพื่อนหน่อยผมอาจจะให้เป็นโซโบสไลที่ช่วงนี้ฮอตต่อเนื่องนะครับหลังที่ยิงได้วันแมนซิตี้แล้วก็เล่นแจ่มเลยในวันนั้นนะครับความจริงเนี่ยควรจะได้ man of the match ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับวันนี้ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะครับก็วันนี้1ประตูอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็บทบาทในข้างบนเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วน part อื่นๆนะครับเกมรับอย่างที่บอกไปค่อนข้างเนี้ยบหมดนะครับแม้ rotation ซิมิคาร์ลงมาแทนโรเบอร์สันแต่วันนี้แทบไม่ได้เจอบททดสอบอะไรเลยจากเกมรุกนิวคาสเซิลนะครับก็ตามมาตรฐานกันทั้งหมด ส่วนตรงเกมรุก คนอื่นๆนะครับดีอาร์ตวันนี้มี assist หนึ่งก็โอเคซาร่า assist หนึ่งก็โอเคนะครับแต่ซาร่าเนี่ยวันนี้อาจจะเลี้ยงติดๆขัดๆหน่อยนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ยิงประตูก็ น่าเสียดายไปหน่อยในวันนี้นะครับแต่ก็ยังยอดเยี่ยมอยู่นะครับคือวันตันๆยังไงซาร่าก็ยังอย่างน้อยมี assist เนี่ยก็ยังคงเป็นซาร่าอยู่นะครับ ส่วนโชต้าเนี่ยอาจจะ drop กว่าเพื่อนหน่อยในวันนี้นะครับไม่มีประตูหรือ assist เลยแต่ก็ไม่ได้ทำให้ระบบมันเสียหรือว่า drop ขนาดนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ส่วนกาเฟนแบกมาริกเซอร์ผมว่าก็ตามมาตรฐานอีก2คนเช่นกันนะครับลิเวอร์พูลวันนี้มันก็ภาพรวมเด่นๆออกมาก็ลักษณะคล้ายๆซิตี้เลยนะครับโดยวันนี้คนเด่นชัดเจนนะคือโซโบสไล ส่วนวาซิตี้เนี่ยจะเป็นซาร่าที่เด่นชัดนะครับ ส่วนทางนิวคาสเซิลเนี่ย วันนี้ผมมองว่า เกมค่อนข้างที่จะ drop ลงแบบภาพรวมทั้งทีมเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าตรงไหนว้าวขึ้นมาเลยนะครับคือเรตติ้งจาก WhoScored เนี่ยวันนี้ไม่มีใครได้เกิน7เลยนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกใจจากสายตาที่ผมดูในเกมวันนี้ก็ เป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามีจุดไหนเด่นชัดเจนนะครับส่วนจุดที่ drop ชัดเจนเนี่ยผมว่าก็เป็นช่วงเวลาไปนะครับแบบช่วงแรกลิฟราเมนโตเจอดีอาร์ตก็จะหนักตรงนั้นนะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นฝั่งฮอบ้างนะครับที่เจอซาร่าแล้วก็ดูจะเริ่มหลุดหน่อยนะครับ แต่ก็โดยรวมเนี่ยผมว่าเกมรับมันไม่ได้แย่ถึงวันแบบไปแพ้มาซิตี้หลุดลุ่ย 4-0 อย่างนั้น วันนั้นนะคือหลุดมาตรฐานไปเยอะเลยนะครับแต่วันนี้ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็ไม่ได้ดีสำหรับนิวคาสเซิลในวันนี้นะครับก็คงจะต้องไป แก้มือกันต่อไปนะครับในเกมหน้าๆโดยก็ต้องหวังว่าอีซักจะเจ็บไม่หนักด้วยนะครับหลังจากนี้เพราะว่าโปรแกรมในการขับเคี่ยว top four นิวคาสเซิลตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถึงกับหลุดวงโคจรอยู่แต่ถ้าขาดอีซักไปเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะ หนักเลยในการที่จะมาลุ้นกับ top four แบบเคี่ยวๆยาวๆนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางอีซักจะกลับมาก่อนเจอกับลิเวอร์พูลในนัดชิงคาราบาวด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหถือว่าเห็นแล้วในเกมวันนี้นะครับว่ามันค่อนข้างห่างเลยว่ามีอีซักกับมีอีซักมันเป็นยังไงนะครับโดย ทิ้งท้ายกันไปด้วยสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลนี้ก็ ถือว่าในคู่ตรงข้ามเนี่ยอาร์เซนอลวันนี้นะครับที่บุกไปเยือนฟอเรสต์เนี่ยผลเป็นใจอีกนะครับสะดุด2เกมติดเลยสำหรับอาร์เซนอลหลังแพ้เวสต์แฮมมาสุดสัปดาห์วันนี้ก็เสมอฟอเรสต์อีกนะครับทำให้อาร์เซนอลหยุดอยู่ที่54คะแนนแล้วก็ลิเวอร์พูลวันนี้ชนะบวกเพิ่มไปอีกเป็น67ถ้าเกิดว่าระยะห่างคะแนนเนี่ยเป็น13คะแนนเข้าไปแล้วนะครับโดยแม้จะเตะมากกว่า1คะแนนก็ตามแต่ด้วยสภาพอาร์เซนอลณเวลานี้เนี่ย ก็จะบอกว่าซาก้ามาร์ติเนลลี่ฮาเวิร์ดเยซุสยังไม่กลับมา น่าบอกว่าเป็นงานที่มหาหินสุดๆเลยครับทางอาร์เซนอลที่จะแซงกลับมาได้นะครับโอกาสแชมป์ลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยผมตีว่า 90% แล้วก็ว่าได้นะครับถ้าแบบไม่สะดุดตัวเองเนี่ยผมว่าอยู่ที่ตัวเองล้วนๆและลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มาดูกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปจบการคว้าแชมป์เนี่ยได้ที่นัดไหนเลยผมมองที่ณตอนนี้เลยนะครับแล้วก็มองข้อดีตอนนี้ของลิเวอร์พูลคือ ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาอาจจะมีโอกาสได้พักตัวผู้เล่นได้มากขึ้นด้วยนะครับในการที่จะไปเน้นเข้มข้นถ้าสมมติเข้ารอบลึกๆมากขึ้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ลิเวอร์พูลที่ได้แต้มตุนช่วงนี้ไปก่อนด้วยนะครับส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิล ก็ ถือว่าเป็น week ที่เสียหายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเชลซีเก็บชัยชนะได้ซิตี้ก็เก็บชัยชนะได้นะครับแล้วฟอเรสต์ก็มีแต้มอีกกลายเป็นว่าพวกเขาก็พลาดโอกาสที่จะไล่จี้ต่อไปนะครับทำให้ตอนนี้ก็หยุดอยู่ที่44คะแนนโดยตามหลัง top 4ที่3คะแนนนะครับกับซิตี้ที่47คะแนนก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะไม่ได้ห่างมากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่า มันต้องภาวนาว่าตัวที่เจ็บไปอีซักนะครับต้องไม่นานแล้วก็จูลิงตันเนี่ยต้องรีบกลับมาได้แล้วนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับกับการที่จะยื้อในระยะยาวในการลุ้น top 4แบบนี้นะครับ ก็คิดว่าการคุยหลังเกมคู่นี้ภาพรวมก็คงจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าใครฟังมาถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ